ให้เธอหมดเลยทั้งหัวใจ
เครื่องปรุงรสทั้งหลายอ่ะ ส่วนใหญ่เวลาเราจะปรุงรสมันก็จะมีน้ำปลาซีอิ๊วผงชูรส
ครับผม
แล้วก็น้ำตาลทำให้รสมันกลมกล่อม ไอ้ตัวเนี้ยมันแทนพวกนั้นได้หมดเลยแล้วก็
ครับผม
มันไปแทนพวกความอร่อยจากพวกเนื้อสัตว์
อ๋อ
พวกโปรตีนทั้งหลายอ่ะพวกไข่เห็ดถั่วอย่างเงี้ย
อย่างนั้นเหรอโปรตีนทั้งหลายครับ ครับ
ยกตัวอย่างถือว่าพี่หลังจากแกงส้มนะ
ครับ
พี่หลังก็ใส่น้ำใส่ผักที่จะแกงส้ม พอดีที่เรามีพริกแกงส้มเนี่ยเราใส่พริกแกงส้ม แล้วหยอดนี่ลงไป มันจะเป็นแกงส้มที่ซดน้ำแล้วอร่อย ใส่ ผักตำลึงแล้วก็ใส่เนี่ย
ครับ ครับ
ซดน้ำแกงเนี่ยมันจะอร่อยเหมือนเราใส่หมูสับเหมือนเราใส่ไข่ลงไปเลย
ครับ
อันนี้ก็คือคุณสมบัติของมัน
ครับเดี๋ยวผมจะลองแล้วก็ จะถ่ายคลิปมาให้คุณหมอ
ขอบคุณนะ
ที่บ้านนะ
ทำอาหารได้ทุกประเภทเช่นที่หลังจะผัดผักกาดขาวใส่น้ำใส่ผักกาดขาวแล้วก็ผัด
ครับ ครับผม ครับ
แต่ว่าข้อสำคัญเนี่ยที่หลังเขย่าขวดนะแล้วค่อยๆเติมนะ
อ่า
เพราะรสชาติมันจะเข้มข้น
เดี๋ยวมันจะเข้มข้นมันก็อยู่ที่ว่าเราต้องการเข้มแค่ไหน
เราก็จะใส่แค่นั้นพอดี
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นผัดเป็นแกงเป็นส้มตำ
ครับ ครับโอ้เข้าใจแล้ว
ก็ส้มตำก็ใส่เครื่องส้มตำคืออันนี้มันจะให้ความหวานอร่อยกลมกล่อมโดยไม่มีน้ำตาลไม่มีผงชูรส
ครับ
ไม่มีสารที่เราต้องระแวดระวัง
ครับ
แล้วทำให้มันอร่อยโดยเราไม่ต้องไปพึ่งพาเนื้อสัตว์จำนวนมากนะ
ครับ
ที่หลังลองใช้ดู อันนี้ผม ขายดีมากๆเพราะว่าคนซื้อติดบ้านไว้ ขวดหนึ่งใช้ได้เป็นเดือน
ขอบพระคุณนะครับ
ครับผม
ขอบพระคุณครับ ขอบคุณนะครับ นี่หัวไก่
มีปัญหาเรื่องไตหรือมีปัญหาเรื่อง
นะ
จะต้องใช้เครื่องปรุงที่มีอันตรายอย่างเงี้ยมันก็เรียกว่าเครื่องปรุงที่มีอันตรายออกไปเลย
ครับ อันนี้ช่วยได้ครับ
ครับผม เนี่ย คือบางคนเนี่ยเขาเรียก
ไฟเบอร์เมลอน
ปากอยู่ไม่สุขกินจนอ้วนอ่ะแต่ไปกินไอ้นี่มันไม่อ้วน
อ่า เพราะว่ามันก็จะไปเข้าไปเต็มก่อน
มันจะเข้าไปเต็มก่อน
เต็มก่อนนะเหมือนที่คุณหมอเคยบอกอ่ะให้กินผักผลไม้ก่อนแล้วค่อยกินข้าวถูกต้องไหม
แล้วก็ทำให้ แล้ว กลยุทธ์
ผมแฟนคลับคุณหมอจริงว่า
กลยุทธ์กลยุทธ์
คุณหมอใส่ให้มันเต็มไปก่อน
อิ่มด้วยอาหารอิ่มด้วยอาหารที่มันไม่อ้วนอ่ะ
เข้าใจแล้ว ใช่ทุกวันนี้คุณหมอดู
แต่เนี้ย
ผมเดิน slender อยู่
สุดยอดสุดยอด
อ๋อผมใส่เข้าไปก่อน
ครับ
ยังวิ่งอยู่เลยคุณหมอวิ่งให้ดู
แล้วนี้
วิ่ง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 ไปไปไป
เดี๋ยวถ้าพี่หลังจะวิ่งแล้วได้ muscle เยอะๆพี่หลังทานนี้ด้วย
ครับผม อ๋อถ้าจะวิ่งให้ทานอันนี้ด้วยนะอะมิโน
เป็น อะมิโน
ไม่เหมือนชื่อเหมือนกรดอะมิโนอะไรเอซินอะไรเงี้ยแล้วมันเกี่ยวข้องกันใช่ไหมคุณหมอ
ใช่ อย่างนี้
ฮะ
คือ อันนี้ผมผลิตขึ้นมา
ครับ
คือตอนนี้ลูกค้าหลักคนไข้หลักเลยเนี่ยคือพวกที่ไตเสื่อมไตวาย
โอ้ย ครับ
ตอนนี้
ไม่มีไขมันไม่มีวัตถุกันเสีย
ไม่มีอะไรเลย
มี B12 โอ้ไม่ต้องดื่มเป็นขวดแล้วนะ กินเข้าไปเลยแบบนี้เลย
คือคุณสมบัติที่
ครับผม ไม่มีน้ำตาลครีมเทียมไม่มีเลย
คือคุณสมบัติที่ยอดเยี่ยมของมันน่ะ
ครับ
หนึ่งซองที่อยู่เนี้ยมี20ซองนะ
ครับผม
หนึ่งซองเนี่ยที่หลังกินชงดื่มเนี่ย มัน
ตอนเช้าได้ไหมครับตื่นมาอันนี้เพราะผม
ความแข็งแรงนะ
ฮะ
มันจะให้กรดอะมิโนเนี่ยเท่ากับไข่ขาว4ฟอง
โอ
ถ้าพี่หลังชง2ซอง
้ ฮะ
มันจะให้กรดอะมิโนเท่ากับไข่ขาว8ซองไอ้8ฟอง
แปดฟอง
ทำไมเราต้องทำตัวนี้ขึ้น
แค่นี้ก็แย่แล้วผม
เพราะว่า
แปดฟอง
คนจำนวนมากเนี่ย
ครับ
จะใช้โปรตีนบำรุง
ครับผม
เพื่อให้สร้างกล้ามเนื้อ แต่ว่าผลข้างเคียงของโปรตีนมันจะเกิดของเสียขึ้นเกิดยูเรียไนโตรเจนแล้วมันก็จะเป็นพิษกับตับกับไต
ครับ
คนจำนวนมากไตวายเพราะกินโปรตีน แล้วไอ้ตัวนี้ผลิตขึ้นมาเนี่ยเพื่อลดการกินโปรตีนลงแต่ไม่ทำให้ร่างกายทรุดโทรมเพราะขาดโปรตีน
อ๋อที่ว่าเขาขายกันเป็นขวดใหญ่ๆที่นักเพาะกายอะไรชอบกินอันนั้นคนละอย่างนะฮะ
อันนั้นกิน แล้วไตเสีย
อ๋อนั่นโอเค
กินแล้วของเขานะวันละ2ซองอันนี้ก็มีทั้งรสกาแฟ แล้วก็รสช็อกโกแลตเดี๋ยวพี่หลังลองทานดูนะ
ครับ
ว่ารสอันไหนถูกจริต
ก็ชอบทั้งช็อกโกแลตและทั้งกาแฟครับได้เลยครับถูกต้องเลยครับ
นะฮะ ครับผม
แต่ถ้าไม่หวานมากนี่ก็
ไม่หวานไม่หวานไม่หวาน
ถูกจริตเลย งั้นถูกต้องเลยครับ
ครับครับ
ผมกินไม่กินหวานจนติดเป็นนิสัยว่าไม่ต้องไม่หวาน
ติดเป็นนิสัยแล้ว นะ
อย่างนั้นเลยครับ
แล้วเดี๋ยวนี้คนไทยจำนวนมากนะลดการกินหวานลงนะ
ขอบคุณ ครับผม
เพราะว่ามันถูกเผยแพร่มาเยอะแล้วว่า
ใช่
น้ำตาลเนี่ย มันจะปลอดภัยก็ต่อเมื่อมันไม่เกินระดับ
คุณหมอนั่นแหละคุณหมอเผยแพร่มานานแล้ว
นานนะ
<laughs> พูดตรงๆผม
ผมรณรงค์เป็น10 ปีเลย
ใช่ผมฟังมานานแล้วฮะ
ครับแล้วเดี๋ยวขออนุญาตที่หลังถ่ายรูปลงไปนี้นะครับ
โอเคครับ